ผู้นำญี่ปุ่นได้ประกาศว่าจะสานต่อความต้องการของอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะหลังจากพรรครัฐบาลคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาครับ ฟูมิโอะ คิชิดะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นให้คำมั่นว่าจะสานต่อความต้องการของชินโซอาเบะอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกยิงจนถึงแก่อสัญกรรม โดยจะมุ่งจัดการกับปัญหาต่างๆของประเทศ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากพรรครัฐบาล แอล ดี พี และพรรคพันธมิตรคว้าเก้าอี้สมาชิกวุฒิสภาในการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ไว้ได้ เจ็ดสิบหก ที่นั่งจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่นั่ง โดยพรรค แอล ดี พี พรรคเดียวสามารถคว้าไว้ได้ถึง หกสิบสาม ที่นั่งทำให้พรรครัฐบาลยังคงรักษาเสียงข้างมากไว้ได้ ขณะที่ยามากามิ เทสึยะวัย สี่สิบเอ็ด ปีผู้ต้องสงสัยก่อเหตุยิงอดีตผู้นำญี่ปุ่นยอมรับสารภาพว่าตั้งใจสังหารอดีตผู้นำคาดว่ามีแรงจูงใจก่อเหตุจากการที่แม่ของเขาได้บริจาคเงินจำนวนมากให้องค์กรทางศาสนาจนทำให้ครอบครัวลำบาก ยามากามิเชื่อว่าอาเบะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มหรือว่าลัทธิทางศาสนานี้ โดยความตั้งใจแรกคือการตั้งใจจะโจมตีผู้นำของกลุ่มศาสนาแต่ตัดสินใจพุ่งเป้าไปที่อาเบะแทน สมาคมผู้สื่อข่าวสืบสวนสอบสวนนานาชาติได้เผยแพร่เอกสารหลักฐานมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน รายการรวมถึงอีเมลและไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับการสนทนาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักฐานดังกล่าวชี้ว่าบริษัท Uber ผู้ให้บริการรถยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันเคยได้รับความช่วยเหลือจากอดีตคณะกรรมาธิการด้านดิจิทัลของสหภาพยุโรปและเอมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเศรษฐกิจของฝรั่งเศส โดยพบว่าทั้งคู่พยายามช่วยเหลือ Uber ให้สามารถทำธุรกิจได้แม้ว่าจะขัดต่อกฎหมายของหลายประเทศก็ตาม หลังจากบอริส จอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษประกาศลาออกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งชื่อดังในกรุงลอนดอนได้นำป้ายมาแขวนไว้ตรงประตูหมายเลขสิบถนนดาวนิงซึ่งเป็นทั้งสถานที่ทำงานและที่พำนักของนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นบริเวณที่จัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งของผู้นำอังกฤษคนนี้นะครับ ป้ายดังกล่าวมีข้อความว่าตำแหน่งว่างเป็นการสื่อความหมายโดยตรงว่าขณะนี้ตำแหน่งผู้นำประเทศได้ว่างลงแล้วขณะที่จอห์นสันจะยังดำรงตำแหน่งเป็นการชั่วคราวต่อไปจนกว่าจะมีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ครับ